จะลุยขึ้นไปครับเนติธร ทำชิงกันเนติธรหลุดมาเอาครับเนติธรเปิดย้อนมาวิ่งมา tap in ได้ไหมกฤษณพลบอลตกยิงลูกนี้โอ้โห 1-0 เลยครับ ลูกยิงของทางไคเก้ครับ
จากทางขวาครับที่เปิดขึ้นมาเนี่ย แล้วดีดตรงนี้ ด้วยระยะมันไม่ได้ไกลมากเลยครับทำให้ทางนิพงษ์นี้ได้แต่มองเลยครับจังหวะสะพลนะครับที่สกัด
ไม่เห็นเหมือนกัน
อ้าวแล้วดูแต่ละครั้งนี่ผู้ตัดสินเสกสรร ดูจอมาตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยสีหน้าแกนี่โอ้โห ไม่ได
แฮนด์บอลค้รับ
ครับโอ้โห
ก็เก็บได้ครับ ลูกเปิดสมันเกษีเพิ่งจะเห็นหัวดนนี่นะครับคว้างเร็วมาเลย แล้วดูดักไว้เลยครับมาจะต้องถึงเหลืองครับตรงนี้ ไม่น่าจะรอดเลยครับทางด้านของพชระ เดี๋ยวก่อนนะถ้าเหลืองนี่เหลือง 2นะครับ
โอ้ โห
เรียบร้อยครับ
โอ้โหเหลืองแดงครับ พชระ ชัยนรงค์ จิรวัฒน์นี่ดึงมือบอกให้ออกตรงนี้เลยโอ้ไปตัดสินใจพลาดจริงๆครับว่าจริงๆนี่ คือระยะนี่มันยังไม่ได้ไกลมากเลยนะครับ คือไม่ได้เป็น
สัมพันธ์เกษีแล้วนกหวีดยาวเกิดขึ้นครับโอ้โหเกมนี้ดูเดือดจริงๆครับ
จบด้วยการเสมอกัน 0-0 ครับโอ้โห